ยมังกรบทที่ 906 นักธุรกิจคนหนึ่ง ไปซิงรับแก้วน้ำจากมือของเขามา แต่กลับถือไว้ในมือ เขาก้มศีรษะลงอยู่ที่นั่นดูเหมือนว่าเกิดปัญหาเรื่องราวที่กลุ้มใจมากเป็นพิเศษ เฉินเฟิงก็นั่งลงไปข้างตัวเขาแล้วถามว่า สีหน้าท่าทางแกทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ หรือว่าพวกแกแต่ละคนมาที่นี่ก็เอาแต่ทำสีหน้าให้ฉันดูทุกคนเลยเหรอ เมื่อได้ยินที่ฉันพูดเช่นนั้นแล้ว ไปซิงก็ค่อยๆปรับสีหน้าท่าทางของตัวเอง เขาพูดว่า ที่จริงก็มีเรื่องกลุ้มใจบ้างนิดหน่อย แต่ก็คิดว่าไม่ได้มาเยี่ยมแกนานแล้ว ก็เลยรู้สึกว่ามาถามไถ่อาการของแกดีกว่า เฉินเฟิงยิ้มแล้วพูดว่า แกเป็นห่วงฉันขนาดนี้รู้สึกว่าแกเหมือนถูกบีบบังคับยังไงไม่รู้ ไม่ได้มาด้วยความเต็มใจเลย ไปซิงก็ฝืนหัวเราะขึ้นมา ถ้าแกคิดอย่างที่พูดจริงละก็งั้นก็ไม่มาเสียดีกว่าประเดี๋ยวจะทำให้แกเข้าใจความหมายของฉันผิดไป กลับจะทำให้แกเกลียดชังฉันอีก เฉินเฟิงดื่มน้ำไปหนึ่งคำแล้วพูดว่า พูดมาเลยว่าแกมีเรื่องอะไรกันแน่ ดูจากท่าทางแกแล้วฉันก็รู้ว่าแกจะต้องมีอะไรมาขอร้องฉันแน่นอน ส่วนเฉินเฟิงก็เอ่ยปากพูดถึงขนาดนี้แล้ว ไปซิงก็ไม่มีอะไรที่จะต้องลังเลอีกแล้ว เขาก็ดื่มน้ำตามไปหนึ่งคำเช่นกัน จากนั้นก็พูดว่า ที่จริงแล้วฉันก็มีบางเรื่องที่อยากจะไหว้วานแกหน่อย แต่ก็กลัวเสียหน้าเลยไม่กล้าพูดออกมา เฉินเฟิงมองไปยังไปซิงอย่างจริงจังแล้วพูดว่า ฉันบอกแล้วไงว่าแกเคยช่วยชีวิตฉันไว้ถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรละก็บุญคุณนี้ฉันก็ย่อมต้องทดแทนให้แน่ ไปซิงถูกสายตานั้นจ้องมาในที่สุดก็ไม่ลังเลอีกต่อไป ฉันคิดว่าแกก็น่าจะรู้ว่าช่วงนี้บ้านตระกูลไปพวกเราเกิดเรื่องขึ้น เดิมทีฉันคิดว่าเรื่องนี้จะสามารถแก้ไขได้ง่ายๆแต่ว่า สีหน้าของไปซิงแสดงออกถึงความสับสนบ้างเล็กน้อย ดูเหมือนทำใจยอมรับไม่ได้กับความพ่ายแพ้ของตัวเองอย่างมากทีเดียว ถึงแม้พอจะรู้เรื่องบ้างก็ตามแต่รายละเอียดเกิดเรื่องอะไรขึ้นนั้นเขาก็ยังรู้ไม่ชัดเจนมากนัก ดังนั้นจึงได้แต่ถามว่าแกอยากให้ฉันช่วยยังไงล่ะ ไปซิงคิดดูแล้วก็พูดว่า คุณชายเฉินขอเพียงให้คุณช่วยฉันจัดการกับคนคนหนึ่งก็พอแล้ว เฉินเฟิงถามด้วยความสงสัยว่า คนคนหนึ่งเหรอ เป็นใครกัน เป็นนักธุรกิจมีชื่อเสียงคนหนึ่ง ช่วงนี้เขามาถึงแถบทะเลทรายนี้แล้วเตรียมจะเปิดโครงการหนึ่ง ส่วนโครงการนี้ก็เกี่ยวโยงกับตระกูลไปเรา ด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้ไปซูเข้าไปเกี่ยวข้องกับเขาด้วย ถ้าโครงการนี้สามารถทำสำเร็จแล้วก็อย่างน้อยตระกูลไปก็จะสามารถพลิกฟื้นขึ้นมาอยู่ในเกรดที่สูงขึ้นอีกขั้นหนึ่งได้ เฉินเฟิงคอรุนคิดสักครู่ยิ้มแล้วพูดว่า แกคิดอยากจะขัดขวางการค้าระหว่างไปซูกับเขา จากนั้นก็ทำให้เขาหมดหนทางที่จะแย่งชิงตำแหน่งหัวหน้าครอบครัวตระกูลไปกับแกใช่ไหมล่ะ ไปซิงก็พยักหน้าอย่างเปิดเผย งั้นนักธุรกิจคนนี้เป็นใครกันแน่ อาศัยโครงการนี้โครงการเดียวถึงกับทำให้ตระกูลไปสามารถอัปเกรดให้สูงขึ้นอีกขั้นหนึ่งได้ ฉันคิดว่าเขาน่าจะเป็นนักธุรกิจที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งเลย ใช่หรือเปล่าล่ะ เฉินเฟิงถามด้วยความอยากรู้ ไปซิงพยักหน้าแล้วพูดว่า ผู้อำนวยการใหญ่ของสมาคมหลิวซิง ชื่อเซาโก้ เฉินเฟิงก็รู้สึกเซอร์ไพรส์มาก เป็นตาเฒ่าคนนั้นเชียวเหรอคิดไม่ถึงเลยว่าเขาจะมาลงทุนที่ทะเลทรายแห่งนี้ ฉันจำได้ว่าคราวที่แล้วตอนเขามาลงทุนก็เป็นเวลาตั้งแต่ 20 ปีที่ผ่านมาแล้วอยู่ฝั่งทะเลตะวันออกเฉียงใต้ลงทุนก่อตั้งโรงงานอุปกรณ์การผลิตระดับไมโครที่ใหญ่ที่สุดในโลก ไปซิงก็ได้แต่ถอนหายใจ ไอ้หมอนั่นเป็นนักลงทุนที่มีพรสวรรค์คนหนึ่งจริงๆ ทุกครั้งที่ลงทุนก็คาดคะเนได้แม่นยำว่าเป็นธุรกิจที่จะต้องร้อนแรงในอีก10 ปีข้างหน้า ทำให้เขาสามารถทำกำไรมหาศาลเป็นกอบเป็นกำจากการลงทุนเพียงครั้งเดียว เฉินเฟิงมองดูท่าทางของไปซิงที่หมดกำลังใจ จึงพูดปลอบโยนว่า ในเมื่อแกมาหาฉันถึงที่แล้วงั้นฉันก็จะต้องช่วยเหลือแกอย่างแน่นอน แล้วก็พอดีเลยที่ฉันพอสนิทสนมกับเซาโก้คนนี้บ้าง ไปซิงมองไปยังเฉินเฟิงด้วยความประหลาดใจ แกก็รู้จักเขาด้วยเหรอ เดิมทีฉันเพียงแต่อยากจะให้แกช่วยฉันขัดขวางไม่ให้เขามาลงทุนที่ทะเลทรายนี้เท่านั้น ขอเพียงแต่ให้เขาออกไปจากทางตะวันตกเฉียงเหนือได้ งั้นเขาจะไปลงทุนที่ไหนฉันก็ไม่สนใจอะไรหรอก แต่ถ้าแกรู้จักเขาแล้วก็งั้นคุณชายเฉินคุณก็กรุณาช่วยเป็นสะพานทอดให้ฉันข้ามไปด้วยจะได้ไหม ถึงแม้ไปซิงจะขอร้องเช่นนี้แต่ว่าเฉินเฟิงก็ไม่สามารถที่จะตกลงกับเขาได้ทันที ก็ยังพูดอย่างสงวนท่าทีว่า นี่ฉันก็รับปากอะไรไม่ได้แน่นอนหรอกนะ ถึงแม้ฉันจะรู้จักกับเจ้าผู้เฒ่าคนนั้นก็จริง แต่เขาจะเห็นแก่หน้าฉันหรือเปล่า ฉันก็ยังไม่แน่ใจเลย ไปซิงกลับไม่รู้สึกว่ามีปัญหาอะไร พูดอย่างดีใจว่า ขอเพียงคุณชายเฉินช่วยพาฉันไปพบกับเซาโก้ฉันก็มีความมั่นใจที่จะทำให้เขาตกลงร่วมมือกับฉันได้ เฉินเฟิงก็ไม่รู้ว่าเขาทำไมถึงได้มีความมั่นใจขนาดนี้ แต่คิดดูแล้วก็พูดตอบตกลงว่า ได้ฉันจะช่วยแกติดต่อกับตาแก่นั่นให้ สำหรับเรื่องต่อจากนั้นฉันก็แค่ช่วยแกได้เท่านี้ แต่สำคัญที่สุดก็ต้องดูที่ตัวแกเองนั่นแหละ แต่ว่าเพียงแค่นี้ไปซิงก็ดีใจมากแล้ว ตอนเวลาที่เขาเข้ามาก็แลดูหน้านิ่วคิ้วขมวด แต่ตอนที่จากไปกลับเปลี่ยนเป็นหน้าระรื่นสดใส แต่ว่าเฉินเฟิงก็ไม่มีเบอร์โทรศัพท์โดยตรงของเซาโก้ดังนั้นเขาจึงติดต่อให้สือไพ่จุนทางนั้นส่งหมายเลขโทรศัพท์มาให้ หลังจากที่เฉินเฟิงโทรไปแล้วผ่านไปสักครู่ก็มีคนรับสาย คุณคือใครครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นเบอร์ที่ไม่คุ้น ดังนั้นเซาโก้จึงถามขึ้น เฉินเฟิงตอบว่า ฉันเองเฉินเฟิงไง เฉินเฟิงไอ้หมอนี่นายทำไมจู่ๆก็โทรมาหาฉันกระทันหันอย่างนี้ล่ะ หรือว่านายคิดอยากจะมายืมเงินฉันเหรอ ฉันจะบอกให้นะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เฉินเฟิงขมวดคิ้วเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไอ้หมอนี่ถึงได้พูดแบบนี้ เขาจึงรีบปฏิเสธไปว่า ทำไมถึงคิดว่าฉันจะยืมเงินนายล่ะ ตอนนี้เงินนายมีมากกว่าฉันแล้วเหรอ ถ้านายไม่มีเงินละก็จำไว้นะมาหาฉันได้ฉันจะให้เงินนายก้อนหนึ่งไปลงทุนต่อเลย เซาโก้หัวเราะแล้วพูดว่า ฮ่าฮ่านายก็ยังตลกอย่างนั้นเหมือนเดิม แต่ว่าเร็วๆนี้ฉันก็สนใจโครงการใหญ่อยู่โครงการหนึ่งนะ โครงการใช้แร่ rare earth เป็นไงละนายสนใจบ้างไหมถ้านายจะมาร่วมลงทุนด้วยละก็ฉันบอกนายได้เลยว่ารับรองนายจะได้เงินกำไรมหาศาลเลยทีเดียว เฉินเฟิงคิดแล้วก็พูดปฏิเสธไปว่า นี่ฉันคงไม่ไปแย่งกับนายหรอกนะ ฉันคิดว่าลำพังนายคนเดียวคงไม่ขาดเงินลงทุนหรอก ถ้าถึงเวลาเข้าตลาดเมื่อไหร่ฉันอาจจะคิดพิจารณาดูอีกทีก็ได้ เซาโก้พูดด้วยความเสียดายว่า งั้นมันน่าเสียดายจริงๆเลยนะที่จริงเรื่องเงินทองก็น่าจะร่วมมือช่วยกันหาด้วยกันดูไปแล้วนายคงต้องมีแหล่งที่หาเงินอะไรที่ไหนอีกละสิ เฉินเฟิงก็ไม่ถกเถียงอะไรกับเขาในปัญหาเรื่องนี้ จึงถามเรื่องของไปซิงขึ้นมา โครงการใหม่ของนายตอนนี้อยู่แถบทะเลทรายใช่หรือเปล่า เซาโก้พูดอย่างประหลาดใจว่า เฉินเฟิงนายรู้ได้ยังไงล่ะ นายแอบสอดแนมฉันเหรอถ้านายคิดอยากจะเข้ามาร่วมทุนด้วยละก็ ฉันย่อมต้องดีใจเป็นธรรมดาแต่นายก็ไม่น่ามาสะกดรอยตามฉันอย่างนี้เลยนะ เฉินเฟิงฟังแล้วนี่มันเป็นการคิดแบบมโนอะไรได้ถึงเพียงนี้ จึงรีบพูดตัดตอนเขาว่า ฉันคงไม่คิดจะไปสอดแนมนายหรอกนะ พอดีฉันก็มาอยู่ทะเลทรายที่นี่ ดังนั้นจึงได้รู้เรื่องนี้ตอนนี้ตัวนายอยู่ที่ไหนล่ะ เซาโก้ได้ฟังแล้วก็รู้ว่าเป็นเช่นนี้นี่เอง จึงพูดอย่างสำนึกผิดว่า ขอโทษนะเฉินเฟิงฉันเข้าใจนายผิดเองตอนนี้นายยังอยู่ที่ทะเลทรายเหรอ ช่วงนี้ฉันก็จะเข้าไปเหมือนกันรอให้มาถึงทะเลทรายเมื่อไหร่แล้วฉันจะไปหานายดีไหม เฉินเฟิงยังไม่ทันพูดอะไรเลยเซาโก้กลับเสนอตัวมาเองนี่ก็พอดีเลยไม่ต้องให้เฉินเฟิงเอ่ยปากพูดอีก ได้เลยแต่ว่าฉันจะพาอีกคนหนึ่งไปด้วยนะ เขาบอกว่าอยากจะมารู้จักกับนาย งั้นไม่มีปัญหา ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 907 บนโต๊ะอาหารของนักธุรกิจ